มีคนเรียกเพราะว่าพี่เขาเขินด้วย พี่โอ่งครับ พี่โอ่ง พ่อโอ่งหลอกกว่าไปอีกไม่อ้อยบอก
อุ้ย
อืม อืมอืมอืม ให้พ่อหลอกกว่าก็ได้ครับ อืม อร่อยมาก ผัดผักก็อร่อย มีเขาบอกว่าเป็นไปได้ไงพ่อหล่อกว่าพี่เบส ไม่ด่าเลย ด่าเลย หนูเห็นคอมเมนต์เขาเมื่อกี้เลย
หล่อจังเลยเขาอะ นี่เขาบอกว่าสวย
อืมใช่ แม่ฉันสวยอยู่แล้วค่ะ
มีแต่คนชมเพลงอะ <laughs> แสดงว่า
เธอแก่ มีคนบอกว่าจมูกดีมากทรงสวย
4 เดือนแล้วค่ะ
4 เดือนแล้วค่ะ อือฮึ เหนื่อยอะ
อืม
อุ้ยหนูเคยร้องเพลงนี้ตอนม.1
ตอนปัดฉิมอะไรเงี้ยเขาชอบร้องเพลงนี้กัน
เออจบป.6 ก็ม.3หนูก็ร้อง พ่อเกิดทันปะเนี่ย เกิดทันปะเนี่ย
เกิดไม่ทันแต่เกิดก่อน
แม่
ไม่ ไม่ค่อยได้ฟังเพลงแบบนี้นะ
อ๋อ ว่าฟังแต่อดีตรักมาสาวครู ให้พวกซอยตันมาไปร้องอดีตรักมักสาวครูให้พี่ๆบนดอยฟังครับ มันคิดได้ไง
เขาก็เลยคิดว่าเป็นเพลงซอยตัน
ห้อง เขาก็เลยคิดว่าเป็นเพลงซอยตัน ฟังเพลงนี้มาหลายรอบมากแล้ว เพิ่งรู้ว่านี่น้องเป็นคนร้อง X Y Z
ชื่อวง
เหรอ นั่งแบบนี้ได้นานๆไม่ได้เลยหนูหลับแน่นอน โอ้โห
เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวเลย ขอบคุณแม่หมดครับ ที่ส่งยานจรวดให้ผมนะครับ
กำลัง ยาปีอะไรก็แล้วแต่ เขา
งูเขานั่งเรือไปไหนอะ
ไอ้เพิ่นแต่งงาน ปีนี้
พรุ่งนี้เราเปลี่ยนที่พักปะ
ของ
มาพรุ่งนี้
เอ๊ะมาความ ยังเยาอยู่ อยู่กับหมู่นี่แหละข้างกันไปกินข้าวคุยเรื่องงานกัน คือทอดข้าวหอมนี่
ตั้งแต่นั่งลงมานี่ เกือบ30 นาทีไม่เบสร้องไปทุกเพลงเลย
เคยฟัง
อุ้ย
นั่งกินก่อน
เคยฟังแต่จำเนื้อได้นะ
ได้กินข้าวแม่ ครับ
ครับ
เขาอยู่ อันนี้เขาอยู่นี่ เอาอยู่ เมื่อวาน เล่นหุ้นในความเสี่ยง เมื่อวานนี้ขอโตนกลับห้องก่อนกับบ่ไหวโอ้เมื่อยหลายขับรถไกลโพดไกลเด้ กินเบียร์ได้ จักขวดหนึ่งสองขวดสามขวดแน่นท้องขึ้นนี่โอ้อยากกลับบ้าน จ้ำแล้วก็ถือไปให้เราขับรถขึ้นเขาอยู่ โอ้ทางยัง มืด
เธอลองดูเธอจะลองไหม
ต้องฟังท่อน
มาแล้ว มาแล้วหมอบ่เข้าใจเลย เขาบอกว่าเขา หมอบ่เข้าใจได้บ้างแล้ว เราค้าเลยพ่อก็ไม่ได้เกิด
ว่าถึงตอนนั้น ถ้าเรามีเงินก้อน
โอ้ย
อุ้ย
เรานี่นะว่ามัน2 โล
ว่า เรา
เออ
ฝากแบงค์ 0.5% จะปีนึงแม่ง 0.5%
เอาที่จะกินเมื่อไหร่ เอาเขามาเจอว่าเราได้5%มีสร้างไงญาติเริ่มขายเป็นบ้าง กินหลายๆเจ้า กินหลาย
เป็นสิ่งกราฟิก